แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ แพร่เปิดงานวัฒนธรรม มหามงคล มิ่งบ้านขวัญเมือง Amazing Thai Culture อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลห้วยอ้อ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่จัดงาน วัฒนธรรมมหามงคล มิ่งบ้านขวัญเมือง Amazing Thai Culture ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายน โดยมีนายวิเชียร อนุสาสนนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวต้อนรับและกล่าวรายงาน ดอกเตอร์วรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีแขกผู้มีเกียรติ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชาวแพร่ร่วมงานจำนวนมาก โดยบรรยากาศภายในงานตกแต่งเป็นแบบตลาดย้อนยุค มีการแสดงภาพถ่ายโบราณและจำลองสถานีรถไฟบ้านปินที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอลอง การจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงในจังหวัดแพร่ ตลอดจนการกระจายรายได้ทางเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในเรื่องของวิถีชาติพันธุ์ของจังหวัดแพร่ เรื่องราวของผ้าพื้นเมือง ผ้าซิ่นตีนจกและอาหารพื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอลอง การแสดงทางวัฒนธรรมเพื่อให้ชุมชนสามารถพัฒนาและสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างร่วมสมัย รวมถึงการจัดบูธแสดงสินค้าของดีอำเภอลองและจังหวัดแพร่ นอกจากนั้นยังมีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองและการจำลองการร่อนพลอยที่ห้วยอีเตอะอำเภอเด่นชัย ซึ่งเป็นวิถีของชาวเด่นชัยที่ร่อนพลอยมาแต่โบราณให้กับผู้เข้าร่วมได้สัมผัสแบบใกล้ชิดและลองร่อนพลอยด้วยตัวเอง โดยไฮไลท์ในวันเปิดงานวันนี้เป็นการแข่งขันประกวดการแข่งทำข้าวหลามหนึ่งเดียวในโลก เป็นนวัตกรรมอาหารแบบใหม่ที่ทำข้าวหลามรสอาหารและรสผลไม้ ซึ่งแหวกแนวจากเดิมที่มีแต่ข้าวหลามถั่วดำหรือรสสังขยา ซึ่งการประกวดในวันนี้มีการสาธิตการทำข้าวหลามน้ำพริก ข้าวหลามลาบหมู และข้าวหลามผลไม้ อาทิ ข้าวหลามทุเรียน ข้าวหลามกล้วย ข้าวหลามเผือก โดยมีกลุ่มร่วมแข่งขัน ยี่สิบห้า ทีมจาก สอง อำเภอ ซึ่งข้าวหลามเหล่านี้ได้นำไปทำนวัตกรรมใหม่แบบแช่แข็งในอุณหภูมิที่สูง โดยข้าวหลามเหล่านี้จะยังคงได้รสชาติและสารอาหารครบถ้วนเหมือนที่ทำสุกใหม่ เพียงแค่นำไปอุ่นก่อนทานเพื่อส่งขายไปทั่วประเทศและทั่วโลกต่อไป ซึ่งผลการประกวดปรากฏว่าข้าวหลามนวัตกรรมอาหารชนะเลิศที่หนึ่ง ข้าวหลามแกงคั่วไก่บ้าน กลุ่มลูกเหล็กลอง รางวัล สองหมื่น บาท รางวัลชนะเลิศที่สอง ข้าวหลามกระเพราหมู กลุ่มข้าวหลามแม่หลวงนาตุ้ม รางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รางวัลชนะเลิศที่ สาม ข้าวหลามน้ำพริกกากหมูไข่เค็ม กลุ่มที่ ห้า รางวัล หนึ่งหมื่น บาท ส่วนประเภทนวัตกรรมผลไม้ รางวัลชนะเลิศที่ หนึ่ง ข้าวหลามทุเรียน กลุ่มสาวน้อยร้อยล้าน รางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รางวัลชนะเลิศที่ สอง ข้าวหลามมะพร้าวเผือก ทีมสถานีรถไฟบ้านปิน รางวัล หนึ่งหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศที่ สาม ข้าวหลามกล้วย ทีมข้าวหลามสามวัย รางวัล ห้าพัน บาท โดยมีดร.วรวัฒน์เป็นผู้มอบรางวัล สร้างความสนุกสนานในงานเป็นอย่างมากค่ะ
มันก็จะเด้งขึ้นมาในไลน์ว่าจะเดี๋ยวเราจะมีการจัดกิจกรรมตลาดต้องจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดในจังหวัดของตัวเองนั่นแหละ
มาทานกันได้นะครับ ที่ต่อไปจะมีข้าวหลามที่หลากหลายรสชาตินะครับ พิเศษมีอีกหลายแบบนะครับ
ต้องมีพวกนี้แล้วจะส่งออกนอกได้ยังไงบ้าง
ครับ ในวันนี้นะครับงาน วัฒนธรรมมหามงคลมิ่งบ้านขวัญเมืองนะครับ นอกจากจะมีกลุ่มพวก สิ่งที่เป็นมงคล อัญมณีที่เกี่ยวกับโชคลาภต่างๆแล้วนะครับ วันนี้มีการประกวดข้าวหลามนะครับ ซึ่ง เป็นถือว่าเป็น นำภูมิปัญญามาต่อยอดและมาพัฒมาพัฒนาใหม่นะครับ ก็คือ มีอยู่สามประเภทนะครับ นอกจากข้าวหลามภูมิปัญญาดั้งเดิมแล้วนะครับ เราก็มีข้าวหลามที่ทำมาจากอาหารไทย นะครับ ซึ่งมีหลากหลายประเภทมากที่ท่านจะคิดไม่ถึงเลย วันนี้มีทั้งข้าวหลามที่มาจากกระเพรานะครับ ข้าวหลามที่มาจากทางเล ข้าวหลามที่ทำมาจากลาบ นะครับ ข้าวหลามที่มาจากโอ้อาหารที่หลากหลายประเภทมากครับนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยนะครับข้าวหลามที่ทำให้ เกิดการสะดวกต่อการบริโภคและการเดินทางนะครับ พวกผลไม้เองก็นำผลไม้พื้นถิ่นที่มีอยู่นะครับ อย่างเช่นทุเรียนนะครับลำไย พุทรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะเกิด เรียกว่าเป็นนวัตกรรมการพัฒนาการผลิตข้าวหลาม เปลี่ยนจากภูมิปัญญาดั้งเดิมมาพัฒนาต่อยอดเป็นข้าวหลามในรูปแบบใหม่ที่เหมาะสำหรับการเดินทางสำหรับการบริโภคนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับข้าวหลามเหล่านี้ไม่ได้เพียงแต่เป็นข้าวหลาม ที่ทานกันปกติครับทำเสร็จแล้วเนี่ยนำข้าวหลามนี้ไปเยือกแข็งด้วยไนโตรเจน นะครับลบหกสิบองศาคงสภาพของข้าวหลามไว้เหมือนเดิมเหมือนเพิ่งเสร็จสามารถเก็บไว้อีกได้อีกสองปีเพราะฉะนั้นอนาคตของข้าวหลามนะครับจะไม่ได้เป็นแค่อาหารที่ทานตามพื้นบ้านแต่จะเป็นอาหารที่สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้นะครับนี่คือมิติใหม่ของการพัฒนาข้าวหลามของจังหวัดแพร่ครับมีข้าวหลามเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มต้นเกิดขึ้นนะครับถูกพัฒนามาหลังจากที่จังหวัดแพร่ได้มีโรงงานพัฒนา อาหารแล้วนะครับก็มีการนำไปต่อยอดนะครับข้าวหลามเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เพิ่งจะเริ่มหลังจากที่จังหวัดแพร่มีสองร้อยห้าสิบสองผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะครับข้าวหลามเป็นอีกอย่างหนึ่งที่นำมาต่อยอดหลังจากนั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็มีรางวัลออกมาเยอะครับ นะครับตั้งแต่ สองหมื่นบาทนะฮะหมื่นห้าหนึ่งหมื่นบาทอะไรนะครับเพราะน่าจะมีรางวัลทุกคนที่เข้ามาประกวดจะได้รับรางวัลทุกคนนะครับได้รับเงินสนับสนุนในการดำเนินการทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นการที่เราพยายามผลักดันให้ชุมชนมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เข้ามา ใช้ภูมิปัญญาใช้ฝีมือพัฒนา วัตถุดิบพื้นบ้านข้าวหลามที่มีอยู่เต็มไปหมดนะครับเอามาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้สร้างรายได้สร้างมูลค่านะครับแล้วก็เชื่อว่าข้าวหลามจะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นอนาคตของการส่งออกของประเทศไทย กรรมมหามงคลมิ่งบ้านขวัญเมืองนะครับ นอกจากการจะมีการประกวด ข้าวหลามแล้วนะครับ ในงานนี้ยังมีเรื่องของ อัญมณีที่เป็นมงคลนะครับมีอัญมณีที่ออกแบบใน ปีที่เป็นปีขานปีเสือนะครับธาตุไม้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีอัญมณีธาตุไม้นะครับสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีอัญมณีที่อยู่ใน ธาตุไฟนะครับอัญมณีธาตุดินอัญมณีธาตุทองอัญมณีธาตุน้ำเพราะฉะนั้นคนที่เกิดทุกคนเนี่ยจะมีราศีประจำอัญมณี วันนี้ก็มาเรียนรู้นะครับว่าใครเกิดปีไหนนะครับตรงกับ ราศีอะไรอัญมณีชนิดไหนเป็นมงคลต่อตัวเอง เราอยู่เราใช้ชีวิตกันมาเนี่ยนะครับต้องเรียกว่า บางครั้งเนี่ยเราใส่อัญมณีที่อาจจะไม่ตรงกับตัวเองนะครับก็เกิดความไม่ ไม่เป็นมงคลหรือว่าอาจจะฮวงจุ้ยไม่ดีนะครับวันนี้ก็มาดูว่าอัญมณีที่เป็นมงคลต่อตัวเองนั้นเป็นอย่างไรประเภทไหนบ้างมีสีอย่างไรมีกี่ประเภทนะครับก็สามารถมาดูอัญมณีมหามงคลได้ที่ งานที่อำเภอรอง
ลุกไปไหนนะคะ เรายังมีนอกจากพิธีเปิดสุดอลังการ
ขวัญเมืองจังหวัดแพร่อำเภอลองของเรานั่นเองนะคะตอนนี้
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
ถูกต้องค่ะ
กับงานที่เราจัดในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นใจและตอนเย็นเนี่ยเราก็มีการจัดกิจ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้ท่านประธานในพิธี ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบ
สวัสดีท่านประธานในพิธีนะคะคณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะคะท่านนายกเทศมนตรีอำเภอลองจังหวัดแพร่และคณะผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะรวมถึงค่ะคณะพี่ๆสื่อมวลชนจากทุกๆสำนักด้วยนะคะและผู้ประกอบการร้านค้าทุกท่านคนแพร่น่าฮักขนาดอันนี้จริงไหมคะ โอ้โห แน่นอนเลยนะคะวันนี้ค่ะ
ชาวลัวซึ่งเป็นชาวพื้นถิ่นของชาวล้านนามาแต่โบราณชนพื้นถิ่นอาศัยอยู่ก่อนแล้ว วิวัฒน์พัสภาพรผ้าพื้นถิ่นล้านนาโดยท่านอาจารย์โกมลพานิชพันธ์จากพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณอำเภอลองจังหวัดแพร่ และน้องนักเรียนโรงเรียนลองวิทยา
ท่านวรวัฒน์ เอื้อภิญญาคุณ ประธานพิธีเปิดงาน วัฒนธรรมมหามงคล มิ่งบ้านขวัญเมือง หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแพร่ เทศมนตรีตำบลห้วยอ้อ ท่านผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณะสื่อมวลชน และผู้ประกอบการร้านค้าทุกท่านครับ กระผมนายวิเชียรอนุสาสนนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ในนามของจังหวัดแพร่ ซึ่งวันนี้ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ มีความยินดี และเต็มใจ เป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่าน มาเยือนจังหวัดแพร่ และมาร่วมงาน วัฒนธรรมมหามงคลมิ่งบ้านขวัญเมืองในวันนี้ นำเอาอัตลักษณ์พื้นถิ่น ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต อาหารถิ่น ผลงานของสลาศิลปินหัตถกรรม และดนตรีที่มีการสร้างสรรค์ ดังที่ท่านจะได้ชมภายในงานที่จะจัดขึ้นก็ยังเป็น พื้นที่ จนปัจจุบัน ดังจะได้เห็นจาก อาคารสิ่งปลูกที่ดีๆและมีคุณค่า ซ่อนอยู่ ที่จังหวัดแพร่อีกมากรอวันที่ทุกท่านจะได้มาพบเห็นอีกหลายเรื่อง หลายด้าน
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่าน นายอำเภอ ลอง นายอำเภอบางชิ้น นายอำเภอเด่นชัย ท่าน นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เชฟชุมพลแจ้งพรางเชฟมิชลินสตาร์สองดาว นะครับและแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวอำเภอลองและแขกที่มีเกียรติที่มาเที่ยวงานทุกท่านนะครับสวัสดีครับ วันนี้ถือเป็นการเริ่มต้น นะครับมิติของการท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ ที่จะขยายรูปแบบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นเพียงแต่วันที่เราเริ่มต้น วันนี้ประเทศไทยเรากำลังที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาสู่ประเทศไทย จังหวัดอื่น ไป น่าน ที่จริงแล้วผมอยากจะเรียนทุกท่านว่าจริงๆแล้วจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวสูงมากครับ ผมเองในกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ พี่น้องครับ เราได้ยินคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ตอนที่มีการเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปทานบนเวทีการแสดงในระดับโลก เราบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ใช่ครับพี่น้องครับนะครับ มีรากของวัฒนธรรมเนี่ยลึกมาก หลายท่านอาจจะไม่ทราบ รูปจำลองนี้นะครับ คือสถานีรถไฟบ้านปิ่น มีบทบาทสำคัญมาตั้งแต่สมัยสงครามโลก คนเมืองแพร่ บอกแพร่
ทำคนเดียวไม่ได้เราต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะ ผู้ชมพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะคะนับถอยหลังพร้อมๆกันพร้อมแล้วห้า สี่ สาม สองหนึ่งแตะที่ลูกบอลได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของงานวัฒนธรรมมหามงคลมหามงคลมิ่งบ้านขวัญเมือง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะให้กับการเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ของเรานะคะเก็บภาพค่ะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ซึ่งท่านอดีตรัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงได้ประกาศอย่างแข็งกร้าวนะคะว่าแพร่ของเราจะเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักไม่เป็นเมืองรายได้นะคะเกิดขึ้นในจังหวัดนะคะแพร่อย่างแน่นอนค่ะโดยจะขึ้นรับรางวัลโดยคุณกฤษดานะคะ บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะจากท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะนี่แหละค่ะโด่งดังไปทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะคะดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าจะเกิดวิสัยทัศน์นั้นขึ้นอย่างแน่นอนค่ะรับรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะพร้อมถ้วยรางวัลนะคะจาก ท่านวรวัฒน์ ข้าวหลามแม่หลวงนาตุ้มค่ะ ข้าวหลามนวัตกรรมอาหารค่ะรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะจากท่านลูกเหล็กลองนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เรียนเชิญสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยนะคะดังให้กับทีมชนะเลิศที่หนึ่งค่ะ นะคะทีมนะคะ รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทนะคะ ทีมสาวน้อยร้อยล้านนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อ
โอ้โหกรี๊ดดังมากนะคะ
นายกนกกันกุลแก้วไตรกุล
ขอเรียนเชิญนะคะทีมข้าวหลามสามวัยนะคะขึ้นรับรางวัลชนะเลิศ
มาจากบ่อเหล็กลอง ชื่อทีมว่าลูกเหล็กลองวันนี้เขาได้ชนะเลิศ
นะคะที่สามของเรานะคะ
ข้าวหลามนวัตกรรม
ผลไม้ค่ะท่าน
ของเท้า วันนี้เขาทำแกงคั่วไก่บ้าน ดีใจจัดนักที่ได้รางวัลวันนี้วันนึกบอกฝันว่า งานนี้เป็นสำเร็จ
ต้องบอกนะคะว่า
เป็น
เขาก็เตรียมงานมาเหมือนเหมือนกันนะคะวันนี้
นวัตกรรมจริง ๆนะคะ บางผลไม้เราไม่คิดเลยว่าจะมาเป็นข้าวหลามได้นะคะถ้าไม่ใช่
เจ๊ฟังว่าไงวะดีใจก็
ดีใจก็
คนแพร่เนี่ยคิดไม่ได้จริงๆนะคะเนี่ย
ใจ
เดี๋ยวอีก